นะครับ วันไหนผมอยากโทรผมก็โทรครับ วันไหนผมไม่อยากโทรพูดเป็นหมื่นรอบก็ไม่โทรหรอกจริงๆบอกเลย อ่ะโทรติดครับผม เห็นไหม ผมบอกแล้ว ว่ามันต้องมีอุปสรรค ไม่เป็นไรหรอก ผมเข้าใจ ผมเชื่อว่า ถ้าเกิดว่า ดวงชะตาเรามาคู่กัน วันนี้ ต้องคุย
ได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข
ต้องได้คุยกันแน่นอนครับ ผมมั่นใจครับ ผมจะรอต่อไปค่ำคืนนี้ ผมจะให้มาอวยพรบ้านคิมมินให้ได้ ไม่ว่ากรณีส้นตีนอะไรก็ช่าง แล้วมาดูความพยายามของผม ผมไม่ตรงไม่เตรียมอะไรเลย อ่ะ เอาเถอะ แล้วกูจะพูดอะไรต่อเนี่ย สิ่งที่พูดแม่งก็หมดละ เอาเป็นว่า เรามาเล่นของกันดีกว่า โอ้ ถ้าเกิดว่า เกิน ห้าตืด แล้วน้องรับ ขอให้อนาคต เรามีละครร่วมกัน เรื่องหน้าแน่นอน สาธุเพียง เรามาช่วยกันสาธุเร็ว คนต่างชาติ หนึ่งกันนะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล นี่เราอยู่ในรายการ
ครับผม
ของดีเจคิมลำไยนะครับผม
ครับผม
ครับผม น้องมินนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะวันนี้
ครับ
วันนี้เนี่ยนะครับพี่ๆเขาแจ้งมาว่าว่าบ้านคิมมินเนี่ยเขารอบหนึ่งเดือนนะครับ ก็เลย
เย่
ขออนุญาตโทรหาน้องมินนิดนึง
ครับผม
อืม นะครับ อยากให้น้องมินพูดอะไรหน่อยได้ไหมเกี่ยวกับ เรา อะไรอย่างเงี้ย
อ่าบ้านคีมินใช่ไหม
อืม
ก็โอ้ขอบคุณเลยครับตั้งแต่แรกเลยที่ที่สร้างบ้านนี้ขึ้นมาเนาะเพราะว่า ก็มินมินกับพี่คิมก็สนิทกันใช่ปะ
อืม
อืมก็แบบเออจนกระทั่งแบบจิ้นกันแล้วก็สร้างบ้านนี้ขึ้นมาก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณก่อนเลยครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเดือนหนึ่งแล้วเนาะก็อยู่ด้วยกันมีนานๆนะครับขอบคุณทุกคน
ฮัลโหล
ก็ไม่รู้ว่าทุกคนพิมพ์อะไรเนาะก็คุยโทรศัพท์ก็
ครับเสียงน่ารักเสียงน่ารักเขินเขินฟินฟินกันหมดละ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
อืม
เขินดิ
อืม นั่น
มินเนี่ยเขิน
อยู่ไหนเนี่ยมินอยู่ไหนเนี่ย
ออกจะดีเหรออยู่บ้านพีท
โอเค โอเคโอเค
อยู่ไม่อยู่บ้านในบ้านในโอ๊ตอืม
เออ นั่นแหละ
เออ
สนุกเฮฮาเห็นไอ้ซิงโทรมาเย้าเย้าเย้าว่าจะชวนไป ที่แห่งความลับของพวกเราไม่รู้
ใคร
ไอ้ซิง โทรมาเมื่อกี้
ก็ ที่มีคิวไง
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่
ใช่
พรุ่งนี้ต้องไปแล้วนี่หว่า
ก็เลย
เออ
ใช่แต่แต่แบบ พี่บินเดี๋ยวไปรับที่บ้านให้พี่ไปรับที่บ้าน
อืมแล้วนอนกี่โมงเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่พรุ่งนี้เช้าละเดี๋ยวก็คงจะนอนแล้วล่ะ
อืมโอเค
ตรงๆเลยโอเคครับ
โอเค
ขอบคุณขอบคุณสำหรับคิมมินอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่คิมที่วันนี้โทรมาเนาะ เนาะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณ ขอบคุณน้องมินด้วยเหมือนกันนะครับ สนานสนมกันแบบนี้ตลอดไปนะครับก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตน้องมินเนาะไม่ว่า
ฮะ
บทเราจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรก็ช่างนะครับแต่ว่านะครับคิมมินนี่ก็จะอยู่ในใจของพวกพี่ๆต่อไปแล้วกันนะครับ แหม
ครับผมขอบคุณมากทุกคนทุกคนขอบคุณมากครับพี่คิมแล้วเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์ที่นิโกะคาเฟ่เนาะมีสัมภาษณ์กัน
ขอบคุณมาก ใช่เดี๋ยวพี่ไปช่วงเวลาของเราแล้วล่ะจะได้ไปเจอกันด้วยอืม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ไปนั่งรอครับผม
โอเคครับเจอกันครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นิโกะคาเฟ่ครับผมน้องมินครับสองคนไปสัมภาษณ์กัน นี่ก็อย่าลืมมาเจอกันด้วยเย้ นะครับอ่า น้องมินน้องมินสุดหล่อของเรานั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงมั่งนะฮะวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นของขวัญแล้วกันนะฮะสำหรับชาวคิมินนะครับ มีความสุขมากๆนะฮะในวันครบรอบหนึ่งเดือนนะครับ Happy Birthday to you อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้อง Happy Birthday to you วะ